สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ 14 สิงหาคม 2567 พี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันเด้อพี่น้องเด้อ มักก็ตามได้ค่ะพี่น้องบ่มักก็ให้ผ่านเด้อค่ะ ถ้าใครไม่ชอบจริงๆก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวัน ไม่ชอบเลขเด่นประจำวันก็หยุดเลยนะคะ ทุกคนพรุ่งนี้ค่อยมาตามใหม่นะคะ ทุกคนเราไปดูวันที่ 13 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 13 นะคะ หลุดติดต่อกัน 3 วันแล้วนะคะทุกคน 10 11 12 13 มันสิเข้าหรือมันสิหลุดแล้วพี่น้อง มาหลุดติดต่อกันยาวแท้โอ้ยหยุดพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อค่อยมาตามใหม่ค่ะพี่น้องมันเวลาหลุดก็หลุดจนน่าใจหายเด้อพี่น้อง เวลาเข้าก็เข้าเลี้ยงกันดีดีพี่น้องจักแอดมินสิว่าจังใดเนาะค่ะเนาะใจให้เด่น 8 และ 1 นะคะ มา 3 6 2 4 3 พี่น้องหลุดนะคะ พี่น้องคะเลขเด่นประจำวันมาไหม เลขเด่นประจำวันมา 3เด้อพี่น้องมา 3 4 นะคะ พี่น้องคะหลุดนะคะเอามาเบิ่งวันที่ 14เด้อค่ะพี่น้อง ถ้ามักพี่น้องก็ตามได้ ถ้าบ่มักมือลุ้นพี่น้องค่อยมาเบิ่งใหม่เด้อค่ะ วันหลังค่อยมาดูใหม่นะคะ มาดูค่ะ วันที่ 14 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่เลข 3 และเลข 5 พี่น้อง ใจก็คำนวณตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อ นี่เขาไม่หลุดนะจ้า 3 นะคะ 3 6 3 2 3 4 3 5 5 นะคะทุกท่าน 5 4 5 2 5 6 5 8 พี่น้องถึงเว้าถึงหาว <laughs> แอดมินก็ได้นะคะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ3553ใจขออนุญาตชอบ1คู่นะคะทุกคนมือนี้นะคะใจมัก4554ถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้ถ้าพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้เด้อค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวัน พุธอยู่ที่เลข4และเลข9นะคะทุกท่าน สำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ4กับ9นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ เรามาดูนะคะทุกคนถ้าใครไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็จับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันได้เลยแต่ว่าก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ สมมุติว่าเดี๋ยวใจจับให้ดูนะคะสมมุติว่าเด่นแยก3และ5นะคะสมมติดอกพี่น้องอีหลีล่ะพี่น้องค่ะ เด่นแยก3และ5นะคะ เลขเด่นประจำวัน4และ9เหมือนกับหวยหุ้นนะทุกคนเป็น3443 3993นะคะ34จะได้จับให้อยู่แต่39ไม่ได้จับให้เนาะพี่น้องตัวเลขใจหลายตัวนะคะ5ค่ะ5459 54ใจจับให้อยู่59ใจไม่ได้จับให้ก็แล้วแต่ FC ทุกท่านจะพิจารณาชอบได้นะคะท่านชอบ ท่านก็สามารถเลือกตามได้ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็สามารถผ่านได้เช่นกันนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะคะวันที่14สิงหาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุขสุขคนได้พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ